สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังยังอยู่ที่เดิมนะครับคุณบุณธรรมใช่ไหมเจ้าของสวน
ครับผม
อันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนคุณบุณธรรมครับตัวนี้ปลูกมากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ7 เดือนนะ
ครับ7 เดือนครับผม
7 เดือน
ครับผม
โอ้7 เดือนทำไมเร็วขนาดนี้7 เดือนนี่ความสูงน่าจะสักประมาณ3 เมตรกว่าเกือบ 4นะฮะ
มันไม้มันจะมันสูงเร็วมันใหญ่เร็วครับ
ครับตัวนี้ใหญ่โตเร็วไหม
ตัวเร็วครับ
โตเร็วดูแลยังไงครับ
ก็ให้น้ำไม่ปุ๋ย
ให้ปุ๋ยสูตรไหนครับหรือยังไง
15
15 15แล้วก็ใช้10นะก็ยักตอนปลูกต้นใหญ่
ปุ๋ยยางใช่ไหมฮะ
ปุ๋ยไม่ใช่ปุ๋ยยางปุ๋ยเร่งต้น
อ๋อ
18 ซีซีรู้สึกว่า
18 ซีซี
ใช่
อืม
ก็เร่งต้นนะครับอันนี้เป็นสูตรนะฮะสูตรของคุณบุณธรรม
ครับผม
ตัวนี้ปลูกไปกี่ต้นฮะที่ปลูกไปแล้วเนี่ย
ประมาณ80 กว่าต้น
80 กว่าต้นอันนี้คือทดสอบ
ทดสอบ
เมื่อกี้ได้ยินคุณปริญญาบอกว่าสวนนี้กำลังเพิ่งจะทดสอบปลูกไปกี่แปลงฮะ
ครับ ครับ ก็ที่เตรียมไว้แปลงใหญ่นะครับแปลงใหญ่
ครับ
แปลงใหญ่
เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่ามันมีอนาคตมันโตเร็วเนาะ
ครับ
ครับ
โตเร็วถ้ามันแพงนี่จบเลย อันนี้คิดว่ามันแพงไหมฮะได้ข้อมูลมาจากตรงไหน
เนี่ยขอ
คุณปริญญาแนะนำ
แนะนำ
ครับผมที่
คุณปริญญาครับ
ครับผม
ผมถามคุณปริญญาหน่อยตัวนี้นะครับที่เกษตรกรปลูกไปนี่ปลูกไปเยอะไหมฮะหลายแปลงไหม
เยอะครับเยอะมากเลยจังหวัดตรังนี่200กว่าแปลงครับผมและแปลงนี้ก็เป็นที่คุยยากนะครับ
ครับผม
พี่บุญธรรมไม่ค่อยเชื่ออะไรนะครับไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าบังเอิญนะครับลูกไปอยู่ที่กรุงเทพเขามีข้อมูลเรื่องไม้นี้อยู่เขาก็เลยโทรมาเสริมกำลังให้ผมก็ได้คุย
อ๋อ เสริมกำลังให้ผม
ในการคุย
คุณบุญธรรมก็เลยเอาเลย
<laughs> เอาเลยครับผม
เอาตามลูก <laughs>
เอาตามลูกลูกบอกมันดีมันก็ต้องดีแหล
<laughs> ตามลูก
อย่า
ใช่
ะเขาศึกษามาดีแล้วครับรับรองว่าดีแน่นอนแล้วผมให้ความมั่นใจนะที่มาดูวันนี้เพราะว่าอยากมาดูของดีๆของแพงๆนี่แหละที่มันจะทำให้ชีวิตเกษตรกรชาวจังหวัดตรังเนี่ยมีรายได้ก้อนโตเงินออมมหาศาลนะครับหลักล้านบาทนี่เงินล้านนะฮะ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
โตเร็วไหมครับ
ตัวเร็วครับ
เหมือนที่ท่านเห็นโตเร็วไม่พอแพงด้วยนะตัวนี้แพงถือว่าแพงที่สุดนะ คุณบุญธรรมรู้ไหมว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้พยุงไทย
รู้กับในตัวดับนี้
แต่ว่าไอ้ตัวนี้แพงกว่าพยุงไทย15 เท่า
อืม
แสดงว่าหูมันแพงกว่าพยุงไทยอีกอ่ะ ก็คิดดูว่าในเนี้ยเรามองดูเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยนะไม่มีไม้ตัวไหนที่แพงเท่าตัวนี้เลย
อืม อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งครับตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีนด้วย ในประเทศจีน
อืม
คือตลาดจีนเนี่ยถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในโลกเนาะ 1,400 ล้านคน
อืม
แล้วตัวนี้คืออันดับหนึ่ง
หนึ่งในโลกนะ
หนึ่ ในโลกนี้ถือเป็นอันดับ 3แต่ถ้าในโลกเนี้ยโอ้โหตลาด
สาม
6,000 ล้านคนนะ ตลาดโลก1 ใน 3ของไม้ที่แพงที่สุดในโลกไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดตัวนี้แพงอันดับ1 ใน 3ก็แสดงว่ามันก็อยู่อันดับต้นๆอ่ะ ถ้าเรามีไม้นี้อยู่ในสวนยังไงก็ขายได้นะครับ ปลูกได้ปลูกง่ายด้วย ในจังหวัดตรังนี่ผมว่าน่าจะโตเร็วนะ
ครับ
อยากถามคุณปริญญาว่า
ครับผม
ความคิดตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยตั้งแต่เริ่มทำตัวเนี้ย ศึกษามาจากช่องทางไหนแล้วมีความมั่นใจยังไงคิดว่าอนาคตจะเป็นยังไงฮะเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่
ครับก็ทาง YouTube นะครับ ดูคลิปของคุณโต้งนะครับซึ่งตอนนั้นผมอยู่ที่จังหวัดอุดร ก็มีแนวคิดว่า อีก10 ปีข้างหน้าชีวิตเรามันต้องเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนตรงไหนเราก็ยังไม่รู้แต่บังเอิญมาเจอคลิปแล้วก็มีที่มาบอกมาอะไรผมก็ศึกษาเป็นปีนะครับกว่าบุญจะเปิดนะครับตอนนั้นกรรมมันยัง
ครับ
มีอยู่ แล้วก็บุญมาเปิดก็ได้เบอร์โทรท่านดร.
<laughs> ครับ
เจษฎานะครับก็เลยโทรหา แล้วทีนี้ผมเที่ยวส่งเสริมภาคอีสานอยู่มี 3-4 จังหวัดนะครับแต่นึกขึ้นได้ว่าสักวันหนึ่งถ้าผมเกิดไม่อยู่เกิดตายขึ้นมา ญาติพี่น้องก็ต้องเอาศพมาที่ใต้ มาเผา
ที่จังหวัดตรังเลย
จังหวัดตรังเลยครับผมก็เลยนี่ของดีเรามีของดีอยู่ มีโอกาสอยู่เนี่ยเราเอาโอกาสนี้ไปมอบให้กับเกษตรกรคนบ้านเราลองศึกษาปลูกบ้าง
พี่น้องร่วมจังหวัดเดียวกันคนบ้านเราเลย
ครับผม ครับ
ปลูกของแพงดีกว่า
ครับใครเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ผมปลูกเดินหน้า
ครับ
ทั้งปลูกทั้งส่งเสริมแล้วก็ทั้งไปพูดคุยนะครับทุกคนทุกหมู่บ้านนะครับเพราะว่าของดีแบบนี้มันหายากจริงๆแล้วมีพี่เลี้ยงอย่างหงมู่อย่างคุณโต้งเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้ชาตินี้เกิดกี่ชาติหาไม่ได้เลยครับ
ครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากช่วยกันครับช่วยกัน
ครับ
คุณปริญญาผมเห็นคุณปริญญาปลูกที่หน้าแปลงของคุณปริญญาเนี่ยมันโตเร็วมากนะ
ครับ ใช่ครับ
1 ปีผ่านไปเนี่ย
ครับ
มันน่าจะ6 เมตรนะ
ครับ
โตกว่านี้อีกนะ
6 เมตรครับ
เห็นแล้ว
คุณบุญธรรมโตกว่านี้อีก
ไป เห็นแล้ว
ครับ
เห็นแล้วใช่ไหมฮะลำต้นมันขนาดนี้เลยนะของคุณปริญญาเนี่ยแล้ว
ครับ ครับผม ครับผม
คือไม่น่าเชื่อว่ามันคือทุกคนเห็นเมื่อปีที่แล้วผมเคยมารอบหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
ตอนนั้นเพิ่งจะปลูกมั้ง
เพิ่งปลูกครับ
เพิ่งจะปลูกต้นรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้เลย
ไม่ต้นกล้าที่เอาไปปลูกก็โดนคัดเลือกจากลูกค้าไป
ครับ
แล้วทีนี้ผมกะว่าจะเอาเลี้ยงในถุงไว้อนุบาลไว้แต่ไม่ต้องอนุบาลในถุงลงหลุมเลย
ลงหลุมเลย
ครับลงหลุมเลยแต่พออยู่ๆมันขึ้นมา
ไม่ได้คิดว่ามันจะโตขนาดนี้
ใช่ครับ
แล้วมีชาวบ้านแถวนั้นถามไหมฮะชาวบ้านแถวนั้นผมว่าหลายๆคนจ้องมองดูนะว่าคุณปิยาทำอะไรอ่ะ
<laughs> คือตอนแรกนะครับ
จัดประชุมสัมมนาจัดนู่นนี่นั่นทำไมทำอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกอ่ะมีชาวบ้านหลายๆท่านนะครับเข้ามาแล้วก็หาว่าผมบ้า
ครับ
แล้วทำอะไรไม่รู้มาเช่าที่อยู่ไม่มีที่ผมไม่มีที่อะครับ
ครับผม
วันนี้ที่ผมปลูกพยายามปลูกโครงการ2เป็นที่ของคนอื่นทั้งนั้น
ครับผม
นะครับแต่เราใช้ภูมิปัญญาว่า
ครับ
เราไม่มีที่แต่เรามีความสามารถเราเปิดใจ
ครับ
รับสิ่งดีๆเราก็ต้องหาที่ชาวบ้านก็บอกว่าผมบ้าแต่วันนี้คนรอบข้างก็บ้าตามผมหลาย
บ้าเยอะเลย
ครับหลาย
เกือบทั้งจังหวัดแล้วมั้ง
200 กว่าแล้วครับที่บ้า
เกือบทั้งจังหวัดตรังแล้วมั้ง
ครับครับ
ต่อไปนะครับสำหรับผมมองว่าจังหวัดตรังนี่มีความเข้มแข็งนะฮะเข้มแข็งหมายถึงว่ามีคนอย่างคุณปริญญาเนี่ยพาเกษตรกรปลูกไม่ใช่แค่เกษตรกรนะ
ครับ ครับ ครับ
คนที่ทำงานสูงๆระดับการหน้าที่การงานดีๆทั้งนั้นที่มาปลูกไม่ใช่ธรรมดาเลยนะฮะ
ครับครับ ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
มีตำรวจก็มีข้าราชการก็มี
อัยการ
อัยการก็มีพ่อค้านี่แบบอันดับต้นๆของจังหวัดเลยนะ
ครับ ผู้ ครับผู้พิพากษาระดับ
ครับผม
โรงเรียนศูนย์ศึกษาอะไรแบบนี้
ทุกคนท่านก็ไปศึกษามาดีแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาฟังเชื่อคุณวิทยาเลย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับไม่เชื่อหรอก
ข้อมูลต้องชัวร์นะต้องเต็มที่นะ
ใช่ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือในตลาดจีนนะครับผมเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนแรกที่ปลูกในเมืองไทยนะครับปลูกมา8ปีแล้วเส้นผ่าศูนย์กลาง8นิ้วรุ่นขนาดนี้คุณบุญธรรมถ้าคุณบุญธรรมได้รุ่นขนาดนี้ได้จับเงินล้านแล้วนะ
ครับ ครับ
จับเงินล้านละของจริงนะครับท่านผู้ชมรุ่นขนาดนี้แล้วอีก2ปีจะขายแล้วนะฮะครบ10ปีคือขายได้เลยเราทดสอบมาจนมั่นใจ3ปีเจาะแก่นมีแก่นแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ฟันให้ดูเฉาะให้ดูเลยออกคลิปวิดีโอทั่วทั้งประเทศไทย
ครับ ครับ
ตอนนี้ไม่มีใครสงสัยแล้วว่ามันเข้าแก่นไหมเข้าแก่นแน่นอนไม่มีใครสงสัยว่ามันแพงไหมแพงแน่นอนแต่ตอนนี้มีคนสงสัยว่ามันจะปลูกโตไหมอันนี้ครับ
ครับ
ดูได้เลย
ดูเองนะครับคุณยังสงสัยอีกไหมว่ามันโต อันนี้เอาจริงๆนะฮะอันนี้คุณบุญธรรมเนี่ยเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะคุณบุญธรรมอันนี้
ครับ ครับ
ไม่คือ
คือเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ครับผม
ยังอยู่ในชุดตัดยางอยู่เลย
มันโตอย่างนี้ อันนี้ตัดยางมา
ครับผม
เอ้าแล้วไม่ได้โตต้นเดียวคุณบุญธรรมใช่ไหมข้างหลังนี่ใช่หมดเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
หมดเลย
โอ้โห นี่มันเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์นะครับสำหรับผมคือไม้ที่มันแพงอันดับโลกเนี่ยไม้ที่แพงที่สุด1ใน3อันดับแรกของไม้ที่แพงที่สุดในโลกมันปลูกได้ในเมืองไทยและไม้ที่แพงที่สุดในจีนอันดับหนึ่งเลยนะในเมืองจีนมันมาปลูกได้เมืองไทยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ท่านไม่ต้องห่วงครับตลาดจีนอยู่ในมือเรา
ครับผม
ตลาดจีนอยู่ในมือคนไทย
ครับ
แล้วมั่นใจไหมครับคุณบุญธรรมตอนแรกที่ปลูกนี่มั่นใจไหมว่าบริษัทจะมาซื้อคืนหรือหลอกขายกล้า
เชื่อที่ลูกบอกแล้วก็คุณปริยาบอก
โอเคยังไงก็เชื่อตั้งแต่แรก
ครับผม
แล้ววันนี้นะครับเกินกว่านั้นก็คือเรามาดูเลยเรามาดูเรามาติดตามนี่มาจากบริษัทหงมู่นะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่งเสริมให้คุณปัญญามาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเนี่ยแหละเพราะว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกันเราโตคือมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเกษตรกรไทย
ครับ ครับ
ใช่
หลายๆท่านก็มองว่าบ้าหลายๆท่านก็มองว่า คุณบุญธรรมปลูกอะไรก็ไม่รู้แถวๆนี้เขาก็จะซุบซิบซุบซิบนินทานะ
ใช่ไม่สน
แต่ที่แน่ๆเราไม่สน ถ้าปลูกของแพงแล้วมันบ้าก็ยอมบ้านะฮะเราปลูกของแพงนะ
ไม่เป็นไร
แล้วไอ้พวกที่ปลูกของถูกๆเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะบ้าคนละอย่างกับเราใช่ไหมเราบ้าปลูกของแพง เนี่ยครับเขาเรียกว่ารอยยิ้มของเกษตรกรนะฮะอันนี้หาไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างมันแทบจะไม่มีความหวังนะครับความหวังก็คือเราเลี้ยงดูชีวิตไปได้วัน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 เดือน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 ชนเดือน เงินมันก็ไม่เหลือสามารถเก็บเงินล้านได้ไหมยากถามกับเกษตรกรแต่ละท่านนะเก็บเงินได้กี่ล้านแล้วนี่มันเป็นเรื่องไกลตัวที่ผ่านมามันเป็นเรื่องไกลตัวถ้าถามเกษตรกรว่าเก็บเงินได้กี่ล้านแล้วที่ปลูกมาเนี่ย ไม่มีทางหรอกครับถามว่าเก็บเงินได้กี่แสนแล้วยังลำบากเลยใช่ไหมฮะถามว่าเก็บเงินได้กี่หมื่นโอเคนี่น่าฟังหน่อย แต่จากนี้เป็นต้นไปท่านเกษตรกรจะเปลี่ยนไปนะฮะ คำว่าเก็บเงินได้กี่ล้านแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากธรรมดามากสำหรับคนที่ปลูกไม้แพง
ครับ
นะฮะปลูกของแพงไง
ครับ
มันก็เก็บเงินล้านได้สิครับมันเป็นเรื่องธรรมดาและตัวนี้นะครับผลตอบแทนต่อไร่นะครับในเวลา10 ปีต่อไร่เนี่ยไร่ละ1 ล้านบาทนี่ขั้นต่ำเลยผมบอกเลยนะครับขั้นต่ำเลยท่านใดที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมกดเข้าไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมใน YouTube นะฮะหรือว่าใน Google ก็ได้กดคำว่าไม้ฮวงหัวลี่กดคำว่าพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามกดคำว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้ว่าเราคือใครทำอะไรยังไง แล้วท่านจะเข้าใจเองว่าไม้ที่มันแพงที่สุดแพงที่สุดในตลาดจีนเนี่ยประเทศไทยปลูกเป็นล่ำเป็นสันแล้วตอนนี้นะครับเป็นไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทย77 จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนไม่ปลูกแล้วผมตามไปดูแลเกษตรกรแบบนี้ ทุกจังหวัดในประเทศไทย สำหรับตรงนี้นะครับฝากคุณปริญญาด้วยเพราะคุณปริญญาเป็นตัวแทนนะเป็นตัวแทนของหงมู่ตัวแทนไม่ใช่ตัวแทนเพื่อจะมาขายกล้านะเป็นตัวแทนที่มาดูแลเกษตรกรต่างหากล่ะดูแลเกษตรกรในจังหวัดตรังและก็จังหวัดภาคใต้ตอนล่างใกล้เคียง
ครับผม ครับ ครับ
คุณปริญญาฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับแล้วก็เบอร์โทรด้วยครับ
ครับผมคือวันนี้นะครับมีเกษตรกรหลายท่านนะครับอีกเยอะที่ ยังติดใจอยู่เรื่องว่า ถ้าเอาไม้ไปปลูกแล้วถ้าเกิดผมแนะนำไปเกิดผมเสียชีวิตแล้วใครจะมาดูแลผมก็บอกไปแล้วว่า พี่เลี้ยงอันดับหนึ่งคือบริษัทหงมู่ 2คุณโต้งนะครับ3ดร.เจตดานะครับ ผมแล้วก็มีอีกผู้บริหารอีกหลายท่านนะครับที่จะนำพาเกษตรกร ผมบอกชาวบ้านว่า ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราไม่ตกเครื่องลำเดียวกันไม่เหมาลำน่ะไม่ไกลตายพร้อมกันหรอกครับ <laughs> แต่อนาคตอีก88 ถึง 10 ปีเนี่ยเราเอาตัวเราว่าเราจะอยู่ยังไงจะมีอนาคตยังไงนะครับเราจะนำพาลูกหลานมาอยู่ที่บ้านด้วยกันอย่างมีความอบอุ่นได้ยังไงนะครับวันนี้ผมก็จึงขอฝากนะครับพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับสนใจสอบถามนะครับเบอร์ 062-286-5595 ครับผม
ครับมาเป็นครอบครัวหงมู่ด้วยกันนะฮะหงมู่นะครับไม่เคยทิ้งใครนะฮะไม่เคยทิ้งเกษตรกรแน่นอนคุณตามไปดูคลิปนะครับเราตามไปดู77จังหวัดไม่ใช่จังหวัดละครั้งนะฮะจังหวัดละทุกครั้งนะครับใครปลูกเราไปหมดนะครับทุกที่ที่เราไปเพราะว่าเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะฮะเราจะโตไปด้วยกันโตไปด้วยกันนะครับหงมู่อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเป็นอันดับหนึ่งให้เกษตรกรเนี่ยปลูกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ไปขายที่เมืองจีนแล้วเอาเงินจากคนจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยนี่คือความฝันร่วมกันนะฮะความหวังร่วมกันแล้วตอนนี้มันจะเป็นจริงแล้วนะครับในเวลาใกล้นี้ตอนนี้มีแก่นเข้าแก่นทุกภูมิภาคของประเทศไทยไม้ฮวงหัวลี่ที่ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกเนี่ย3 ปีผ่านไปเข้าแก่นทุกที่นะครับในประเทศไทยแล้วหลังจาก3 ปีถึง10 ปีเนี่ยอีก7 ปีแก่นมันจะใหญ่ขึ้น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 แน่นอนนะครับจากนั้นนะครับในประเทศไทยเนี่ยถ้าคนใดตกขบวนนะครับตามเขาไม่ทันเนี่ยไปอยู่แถวหลังนะฮะยังไงท่านก็ต้องปลูกอยู่ดีเพราะของที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงสุดนะฮะมันแพงสุดเนี่ยใครปลูกก็ดีทั้งนั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณบุณธรรมครับขอบคุณคุณปัญญาขอบคุณท่านผู้ร่วมรายการทุกท่านนะครับ
ครับครับครับผม
แล้วเราจะไปดูนะครับในจังหวัดตรังเนี่ยมีหลายพื้นที่ที่เรายังไม่ได้ไปช่วงบ่ายเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ